สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปากกาลาแบรนด์ LAMY นะครับ แบรนด์ LAMY เป็นแบรนด์ที่ดีไซน์ที่เยอรมนีแล้วก็ Made in เยอรมนีผลิตที่เยอรมนี 100%นะครับรวมกระทั่งกล่องนะครับก็ผลิตที่เมืองไฮเดนเบิร์กนะครับไฮเดนเบิร์กนี่เมืองที่ผมเคยไปอยู่ข้างๆมิวนิกครับห่างประมาณชั่วโมงหนึ่งนิดนึงนะครับเป็นเมืองที่สวยงามเป็นเมืองที่เก่งเรื่องการสิ่งพิมพ์นะครับ เมืองที่ไฮเดนเบิร์กนะครับ ตัวนี้เรากลับมานิดนึงปกตินะครับของตัว LAMY จะแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่ ใหญ่ๆชัดเจนนะครับหนึ่งก็คือปากกาลูกลื่นครับนี่คือปากกาลูกลื่นนะครับลูกลื่นตัวนี้คือหมึกของลูกลื่นนะครับ หมึกลูกลื่นคือจะเป็นรุ่น M16 นะครับจะมีไซส์ M ไซส์ F นะครับแล้วก็หัวจะดูที่หัวสีว่าสีดำสีน้ำเงินดูที่หัวตรงนี้นะครับตัวนี้คือลูกลื่นนะครับส่วนของตัว rollerball นะครับก็คือตัว rollerball คือตัวนี้ นี่คือหมึก rollerball รู้เราจะไม่มีไส้สปริงนะครับจะเป็นหมึกเต็มด้ามเลยคือจะเป็นแบบนี้ นะครับหมึก rollerball ตัวนี้ก็คือจะใช้หมึกของ LAMY M63M นะครับตัวนี้เป็นตัว washable ได้นะครับแล้วก็ made in Germany แท้นะครับนี่คือลักษณะของตามวิธีการเปลี่ยนนะครับก็ถอดที่หัวออกมาครับทุกรุ่นก็ต้องถอดที่หัวออกมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ที่เขาให้มาเป็นมาตรฐาน default เป็น M นะครับแล้วก็หัวสีดำนะครับเห็นเกแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น หัวแบบนี้วิธีการเปลี่ยนก็ถอดเข้ามานะครับแล้วก็ใส่มันสีน้ำเงินนะครับเพราะปกติเอกสารราชการคนไทยต้องใช้สีน้ำเงินในการเซ็นเอกสารนะครับตัวนี้จะได้รับความนิยมสูงที่สุดแล้วนะครับก็คือหมึกเป็น rollerball ครับความสวยงามคือหมึกจะสวยเดี๋ยวผมจะให้เขียนให้ดูแล้วกันนะ ว่าจะต่างกันยังไง เดี๋ยวผมเว้นช่องนี้เป็น rollerball ไว้นะครับไอ้ ballpen นะครับนี่คือ rollerball นะครับ นี่คือ rollerball นะครับ ส่วน ballpen นะครับสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับปากกาเป็นแบบนี้ นี่นะครับนี่คือหมึกของ ballpen นะครับนี่คือ ballpen นี่คือลูกลื่นนี่คือ rollerball นะครับ นะครับตอนนี้เราก็จบไปแล้วหนึ่งสีนะครับคราวนี้มาต่อที่ว่าเฮ้ย หมึกเนี่ยอะไรที่เป็นได้รับความนิยมสูงสุดของ LAMY นะครับจะมีอยู่นี่นะครับเท่าที่ผมมานะครับจะมีอยู่ body หลักๆนะครับก็คือ body หมึก RB นะครับแล้ว RB ตัวเนี้ยเราพูดถึง RB ก่อนแล้วกัน RB เนี่ยสีอะไรที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาหลายสีเลย นิดหนึ่งนะนี่คือสีของหมึก rollerball ที่มาตรฐานนะครับนี่คือสีหมึกมาตรฐานนะครับโอเค นี่คือสีหมึกมาตรฐานนะครับโอเคเราพูดถึงเรื่อง RB ก่อน สีที่ ได้รับความนิยมนะครับก็ตามจะเป็นตามนี้นะครับก็คือมีสี Pink ตัวนี้นะเป็นตัวนี้นะครับขอโทษจริงเมื่อกี้สับกันอ่ะ นี่ตัวนี้สี pink ตัวนี้เป็นสีlimited edition ครับสีมาตรฐานนะครับก็จะมีสีอะไรบ้างสีกราไฟต์ครับแล้วก็สี black สี blue ocean นะครับไอ้ blue ocean นะครับแล้วก็สี tangerine ครับคือสีเขียวนะครับนี่คือสีมาตรฐานที่มาตรฐานของที่มีผลิตตลอดเวลานะครับมีผลิตตลอดไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่สีที่พิเศษเฉพาะด้านปีนะครับคือจะเป็นสีนี้ที่เวลาสะสมผมแนะนำให้สะสมเป็นสี2สีนี้นะครับณปีนี้นะครับปี64นะครับผมให้แนะนำเป็น2สีนี้ให้มีเก็บสะสมไว้เลยนะครับก็คือสีทองกับสีเงินดีกว่าผมเรียกภาษาง่ายๆครับจะมีเสียเรียกสี cosmic สี cosmic กับสีอะไรผมจำสีไม่ได้จริงขอโทษเยอะนะครับจะมี2สีตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ Azurite สีผมจำไม่ได้ว่าสีอะไรเนาะ นะครับเป็น2สีนี้แล้วกันนะมันมาพร้อมกับว่ากล่อง special แล้วก็มี ซองห่อพวกนี้เป็น optional ต้องซื้อหมดนะ คือ เป็น optional คือพวกกระดาษห่อโบ ซองด้วยแล้วก็กล่อง2กล่องนี่จะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น standard กับกล่อง limited จะเป็นกล่องเล็กๆจะไม่เหมือนกันต่างหากนะครับถ้าเวลาเก็บสะสมผมแนะนำว่าให้เก็บสะสมรุ่นนี้ที่มี limited นะครับเพราะว่าจะเป็นของที่ ผลิตแล้วแล้วก็เลิกผลิตเลยครับหมดแล้วคือหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นแล้ว RB จะขายดีที่สุดด้วยนะครับอ่ะต่อไปเราพูดถึงเรื่อง RB เสร็จเรามาถึงพูดถึงเรื่อง FP นะครับ หมึกคอแล้งหรือหมึกซึมครับที่ชนิดเติมนะครับจะมีสีมาตรฐานอยู่สีตามนี้นะครับอ่ะนี่ นะครับก็จะเป็นสีกราไฟต์สี tangerine สี deep blue ocean นะครับสี blue ocean สี black แล้วตัวนี้สี black purple ครับสีม่วงครับดำม่วงเอ้ยดำม่วงครับ black purple วิธีการใช้งานตัวนี้หัวนะครับให้จะดูว่าถ้าเวลาเลือกซื้อหมึกปากกาของ LAMY เนี่ยให้ดูที่หัวนะครับว่าหัว M หัว F คุณต้องไปลองเขียนดูว่าคุณชอบใช้หัวอะไรเพราะแต่ละหัวนี่ไม่เท่ากันนะครับคุณต้องไปลองดูว่าใช้หัวแบบไหนหรือถ้าเป็น standard มาตรฐานนะครับผมจะบอกว่าให้ซื้อหัว F ครับเพราะว่ามันเป็นหัวที่มาตรฐานครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปแล้วเส้นกำลังเหมาะสวยครับผมจะใช้หัว F เป็นหลักนะครับก็ตัวนี้เวลาเขาให้มานี่คือชุดนะครับก็จะมีหมึกให้แล้วก็ตัวนี้เป็นแหวนกันหมึกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ถ้าเราจิ้มปุ๊บหมึกก็คือเปิดใช้งานเลยนะครับนี่นะครับคือสีลักษณะให้ถามว่าสีพิเศษรุ่นนี้ มี หมึกหัวหมึกซึมที่เป็น FP หรือเปล่ามีนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเรื่องรุ่นที่ขายดีที่หมดตลาดที่สุดได้รับความนิยมที่สุดก็คือรุ่น Rollerball คือตัวนี้นะครับคือชุดนี้เป็นชุดที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดครับคือ RB ครับ FP นี้สามารถซื้อหมึกตัวนี้ก็ได้นะครับหรืออีกแบบหนึ่งคุณสามารถไปซื้อหมึกกระบอกสูบนะครับประมาณ จะมีขายอยู่ในท้องตลาดที่เป็นกระบอกสูบสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือแทนที่เราจะ ใช้หมึกตัวนี้ใช้เป็นกระบอกสูบคล้ายๆเหมือนของ Parker ครับถ้าเป็น Parker ผมจะหยิบให้ดูนิดนึงอ่ะ Parker จะเป็นแบบนี้ครับก็คือหมึกสูบ หมึกสูบก็เปิดเป็นกระบอกสูบแต่ใส่กันไม่ได้นะนี่ของ Parker ตัวนี้ด้ามนี้แพงครับเป็น sonnnet ตัวท็อปอ่ะนี่ครับก็คือแบบนี้ครับนี่คือสูบอันนี้คือเขาเรียกสำเร็จรูปอันนี้คือหมึกสูบแต่ว่าใช้กันไม่ได้นะครับเสียบกันไม่ได้ไม่ลงนะครับต้องใช้เฉพาะของเขานะครับถึงจะลงนะครับพอทีนี้เราก็เสียบเก็บคืนไว้ก่อนอ่ะนี่คือหัวที่ปากกา Parker ที่ใช้ดีเป็นอันนี้เป็นของส่วนตัวที่ใช้ครับเป็นประจำนะครับก็จะมีด้ามนึงจะเป็นของมองพวกมองบังครับ มองบัง พวก146 142ครับเนี่ยครับเราใช้พวกนี้เป็น daily use นะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้เป็นหลักอ่ะนะครับก็ กลับมานิดนึงเรื่องของ LAMY นะครับก็ประมาณ มีแบบนี้ใครมีคำถามอะไรสามารถโพสต์ใต้กระทู้คำถามได้เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับเอาเป็นง่ายๆจำง่ายๆนะครับว่าของ LAMY นะครับก็จะมี ปากกาลูกลื่นนี่คือลูกลื่นปากกาหมึกซึม ปากกาหมึกคอแล้งนี่คือหมึกคอแล้ง นี่คือหมึกลูกหมึกซึม หมึกลูกลื่นเดี๋ยวผมหยิบ ลูกลื่นนี่คอแล้งอ่ะนี่หมึกซึมนะครับนี่ชนิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะหยิบสีให้ดูว่าเอ๊ะตอนนี้สีหมดยังอ่ะยังเหลืออยู่อ่ะนี่ผมหยิบมา อ่ะ นี่คือสีของหมึกลูกลื่นนะครับก็จะเหมือนกันผมขยับไปนิดนึงดีกว่าอ่ะ นะครับก็นี่คือ Deep Blue Ocean นะครับตัวนี้คือ Black Purple ตัวนี้คือ Graphite นะครับผมเอาตัวนี้คือ Graphite ตัวนี้คือตัว Black นะครับสี Black แล้วตัวนี้ก็เป็นสี เขียว Tourmaline ครับ Tourmaline เนี่ยครับ ก็นี่คือสีต่างๆที่ได้รับความนิยมของ LAMY นะครับก็จำง่ายๆครับตัวที่ได้รับความนิยมพวกนี้เป็นรุ่น พวกรุ่น All Star เพราะว่ารุ่น All Star ที่จะเป็นโลหะวัตถุแล้วข้อดีของรุ่น All Star ผมจะบอกให้ฟังว่า นี่เมื่อกี้ผมก็ลืมวัดไปอ่ะ ผมจะให้ดูเรื่องน้ำหนักนะ น้ำหนัก เมื่อเทียบกับปากกายี่ห้อ Parker แล้วกันนะเพราะว่าเราอยู่วงการ Parker มานานแล้วอ่ะนี่คือปากกา ballpen นะครับอ่ะ ไซส์ 17.3 นี่เบามากเลยนะเพราะมันเป็นอลูมิเนียมอ่ะแล้วลองดู 17.3 สามารถเทียบเท่ากับอะไรได้ไหมผมจะเทียบเท่ากับตัวอ่ะนี่ ตัว Jotter ครับ 14 Jotter นี่จะเบากว่าเพราะมันจะเล็กกว่าแต่นี่จะด้ามใหญ่กว่าอ่ะสังเกตดูอ่ะผมวัดน้ำหนักก่อนแล้วกัน น้ำหนักอยู่ที่ 17 นะจุด 3แล้วก็ มาตราอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ 10.5 นะครับ 10.5 เนี่ยครับนี่คือไซส์ของตัว rollerball ballpen ครับ ballpen คือปากกานะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะหยิบสีน้ำเงินให้ดีกว่าผมชอบสีน้ำเงินน้ำหนักของตัว rollerball นะครับอยู่ที่ 25 เมื่อเทียบกับปากกา Parker rollerball น่าจะไปเทียบกับตัว ด้าม ผมมีด้ามนี้นะเดี๋ยวผมหยิบด้ามนิดนึง นี่ Sheaffer ก็ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัววันนี้ผมหยิบมาแต่ RB หมดเลยนะ เดี๋ยวสักครู่นะ เมื่อเทียบกับปากกา Parker นะครับ ตัวนี้เป็นปากกา Parker รุ่น IM นะครับอ่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 34 นะครับ นี้จะหนักแต่ว่าถ้าเป็นของ LAMY อยู่ที่ 23 นะครับ นี่คือปากกาข้อดีของปากกา LAMY นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนไซส์นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าไซส์มันอยู่เท่าไหร่นะครับ ไซส์จะมี 2 ด้านเนื่องจากว่ามันจะเป็นด้านกลับนะครับ อยู่ที่ 11 นะครับ แล้วก็อยู่ที่ 12.8 นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูของปากกา หมึกซึมกันนะครับ ปากกาหมึกซึมเอาสีน้ำเงินกัน สีมาตรฐานที่ผมชอบ น้ำหนักอยู่ที่ 21 เองครับ เมื่อเทียบกับปากกา Parker ที่ผมใช้ทุกวันนะครับ Daily Use ของผมจะอยู่ที่น้ำหนักจะอยู่ที่ 25 ครับ นี่ถือว่าเบาแล้วนะ 25 ตัวนี้ ถ้าเทียบกับตัวของตัว Sheaffer Sheaffer ตัวนี้จะหนักกว่า นี่ 31 นะ ตัวนี้ของผมใช้ประจำนะครับ เมื่อเทียบกัน แล้วระยะเขาเรียกว่า ของน้ำหนักอยู่ที่ 21 นะครับ คือเบา 2 คือ นี่ อยู่ที่ 11 นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะอยู่ที่ 12 ครับ แต่ถ้าเป็นของปากกา Parker นี้ ด้ามจับนี่อยู่ที่ 10 10 นะครับ ส่วนความกว้างความยาวเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามันความแตกต่างต่างกันอย่างไรนะครับ อ่ะ นิดนึง ถ้าเป็นปากกาของ ตัวท็อปตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 14.3 ครับ ก็พอดีเสื้อครับ ถ้าเป็นของตัวด้ามของ sonnnet นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น sonnnet รุ่นเกือบท็อปเลยนะครับ รุ่น sonnnet อยู่ที่ 33.3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความกว้างของปากกาตัวนี้ อยู่ที่ 33.9 ครับ ก็คือ 139 มิลก็คือ 13.9 นะครับ ถ้าเป็นรุ่น ballpen นะครับ ก็จะมาอยู่เท่านี้ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับอ่ะ 13.8 ครับ ต่างกันนิดนึงครับ นิดเดียวเองนะครับ ก็สามารถใส่กระเป๋าเสื้ออะไรกันได้นะครับ ก็จุดเด่นของปากกาของ LAMY ครับ คือเป็นอลูมิเนียมแล้วก็น้ำหนักเบา แล้วก็เป็นสีที่ limited edition ครับ ถ้าเก็บผมแนะนำให้เก็บเฉพาะตัว limited นะครับ เพราะว่าเป็นของที่ผลิตแต่ละปีแล้วก็จะเลิกผลิตเลยครับ ไม่มีสีแล้วแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันครับ ราคาแต่ละปีก็จะขึ้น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 ไป ตอนนี้สีที่แพงที่สุดก็คือเป็นสี silver ครับ เป็นของหายากมากของ LAMY นะครับ ที่เป็นสี silver ราคานี้จะขึ้นไปสูงละ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าคนบางชอบใช้หัว FP นะครับ ก็จะใช้เป็นหัว F นี่คือความแตกต่างเดี๋ยวผมจะให้ดู ต่างจะต่างที่ราคานะ เดี๋ยวผมหยิบปากกามองบังให้แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต อ่ะตัวนี้เมื่อเทียบกับปากกามองบังที่ผมใช้ประจำตัวนี้ด้ามนี้อยู่มาเกินหลายสิบปีนะครับ ผมใช้ก่อนเพราะว่าเป็นทองแท้ นะครับอ่ะผมให้ดูความปราณีของที่หัวนะครับ นี่คือปากกา ความแตกต่างกันความคลาสสิกของเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ผมจะให้ดูนิดนึง ซูมนิดนึงได้ไหม เห็นละ ด้านตัวนี้คือปากกามองบังนะครับเนี่ยครับนี่คือปากกามองบังนะครับ นี่คือปากกา Parker นะครับความคมของหัวดูสังเกตไหมครับ นี่ด้านนี้ผมใช้มาคลิปตัวนี้อยู่ที่ประมาณ20ไม่ต่ำกว่า20 ปีนะครับรุ่นปี80 80 8 8 81 82อ่ะประมาณ8ตีว่า80แล้วกันด้ามนี้ประมาณ80ปีนี้80ปีนี้ก็ประมาณโอ้ เกือบเท่าอายุผมแล้วเนาะ ด้ามนี้เก่ามากแล้วนะครับ เป็นปากกาสะสมนะครับเป็นรุ่นปี80นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Parker ประมาณปี 2000 Parker ตัวนี้ประมาณปี 2 ประมาณไม่ถึง10 ปีนี่นะครับรุ่นนี้ส่วนตัวนี้เป็นของปากกา LAMY นะครับนี่คืออายุการใช้งานจะไม่เหมือนกันนะครับสังเกตดูไหมครับนี่หัว วิธีการกด ออกสังเกตไหมอ่ะนี่คือหัวนะครับผมจะดูหัวก่อนความปราณีตของปากกาด้ามแพงกับด้ามที่ประหยัดนิดนึงแล้วดูตัวน้ำหนักนะครับผมจะให้ดูตัวน้ำหนักดูแล้วตกใจครับ อ่ะ เห็นไหมพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันละ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ นี่ครับ15ครับ คือเป็นปากกาที่เบามากเพราะว่าเป็นอะไรไหมครับเป็นวัสดุที่เบามากแล้วก็มีความทนทานสูงครับแล้วก็ใช้ได้ดีครับ ตัวนี้ผมใช้มา10 กว่าปีแล้วล่ะอยู่ที่ผมเนี่ย10 กว่าปีแล้วแต่อยู่ที่ นะครับอ่ะ นี่ครับ ความสวยงามของปากกามองบางจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเทียบกันแล้วก็ด้ามจับนี่พอดีมือผมจะวัดความ อยู่ที่10ครับเห็นไหมครับตัวนี้อยู่ที่10มีอยู่ที่9ครับแล้วก็ข้างบน body อยู่ที่10นะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นรุ่นกระบอกสูบนะครับตัวนี้ทนทานมาก ทนทานมากจริงๆนี่คือกระบอกสูบของตัวนี้นะครับจะเปื้อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจะมีเวลาใช้งานจริงมันก็ต้องมีกระโดดบ้างนะครับ อ่ะ นี่คือเวลาใช้งานนะครับก็เขียนถามว่าวิธีการใช้งานระหว่างหัว3ตัวนี้ต่างกันครับผมจะก็ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่านี่ วิธีการกดความนิ่มครับดูสีของเขานะครับ แล้วความนิ่ม ความเขียนไปครับเพราะเนื่องจากปากกาทองแท้จะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆโชคสปริงดูสังเกตดูนะครับวิธีการกดมันจะนุ่ม นุ่มมากวิธีการเขียนจะไม่เหมือนปากกา Parker ตัวนี้ก็ยังนุ่มนะแต่ก็ยังมีแข็งๆนิดๆยังมีติดลื่นๆอยู่นะ แต่ยังไม่แข็งเท่ากับแบบนี้แบบนี้ถือว่าผมถือว่าถ้าเทียบระดับก็คือเนี่ย ถ้ามันก็จะแข็งกว่านิดนึงเราใช้เขาว่าแข็งกว่านิดนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต่างด้วยราคาที่ ราคาสำหรับผู้บริโภคครับจะไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ สามด้ามนะครับ ก็ในสีน้ำเงินละน้ำเงิน นี่ปากกา LAMY นี่ปากกา parker แล้วนี่ปากกามองบังนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกาเดี๋ยวผมจะตอบคำถามใต้กระทู้ให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ